เธอฉันน้ำตาไหลเลยอ่ะ ฉันภูมิใจมากกับน้องฟางอ่ะ เธอ ยกน้ำหนักอ่ะ พวกเธอไม่ต้องไปถามเลยนะว่าจะไปแข่งกับจีน จีนมันเส้าหลินมันแขนหินเหล็กไหล อย่าไปแข่งค่ะ เขาซ้อมคือไม่กินข้าวค่ะ เขากินหินกินเหล็กค่ะ แขนเขาเลยแข็งแรงไม่ไหวเกินต้านเธอ เขาสองสามเหรียญทองปล่อยเขาไปก่อน แต่เราเนี่ยน้องอายุ 20 ปีค่ะ น้องเพิ่งเข้าเธคเข้าผับได้ค่ะ แต่น้องไปยกน้ำหนักค่ะ ได้เหรียญเงินค่ะ อลังการมากเธอ 20 เธอไปไหน เธอไปเที่ยวผับเที่ยวเธคค่ะ เมาเมาค่ะ อ้วกแตกอยู่หน้าร้านค่ะ ให้เพื่อนลากกลับบ้าน แต่น้องไปคว้าเหรียญเงิน เหรียญเงินโอลิมปิกของชาติบ้านเมืองเธอชนะอเมริกา ชนะอเมริกาเธอเข้าใจคำว่าชนะอเมริกาไหมอีอเมริกานี่เจ้าของแชมป์อะไรต่างๆ เจ้าของแชมป์ยกน้ำหนักอะไรต่างๆ แล้วน้องคือเลิศมากเธอ มาครั้งแรก อายุ 20 แล้วได้เหรียญเงิน ปังกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ฉันแบบ ฉันเซอร์ไพรส์มาก ฉันชอบมาก ฉันลุ้นลุ้นได้รู้ไหมลุ้นให้อเมริกาเกลเข้าใจไหมล่ะ อเมริกายกไปได้ 298 กิโลเขาพวกนี้เขาถ้าใครเกลหรือตุ๊บมงเนี่ยก็คือจะไม่ได้ เธอเข้าใจไหมก็โอกาสพลาดสูงนึกออกปะล่ะ แล้วน้องคือแบบ ดีมากเธอ โอ้ยฉันปลาบฉันปลื้มนะเธอ ฉันไปอยู่ที่นั่นนะฉันจะร่วมใส่ซองสีขาวให้ลุงป้อมช่วยใส่แต่ลุงป้อมหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้ ลุงป้อมไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้นึกออกไหมล่ะ เออ คุณป๋องปีชาพลค่ะ ต้องทำหน้าที่แทนคุณพ่อนะคะ ไปหาซองหาอะไรมาค่ะ ใส่ซองหน่อยนะคะอัดฉีดส่วนตัวมาเพื่อความปังความอลังการความเชิดเชิดนะคะ ฉันอยากไปอยู่ที่นู่นมากเลยอ่ะเธอฉันปลาบปลื้มอ่ะ น้องคือเลิศมากเธอ